โปรแกรมบอลน่าดูคืนนี้โดยสังเวียนสนามหญ้าก็สวัสดีปีใหม่ไทยกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็รับชมฟุตบอลวันเสาร์อาทิตย์กันนะไปเริ่มกันที่คู่แรกที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับฟูแล่มคู่นี้เตะกันเวลาสองทุ่มครับถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติคู่ต่อมาลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซครับคู่นี้ก็เตะกันสองทุ่มเหมือนกันครับถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติเดี๋ยวผมจะลงชื่อช่องไว้ให้นะครับไปรับชมกันได้เลยปิดท้ายพรีเมียร์ลีกด้วยคู่นี้ครับอาร์เซนอลพบกับแอสตันวิลล่าคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติมาต่อกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับดาร์มสตัดพบกับไฟบวกคู่นี้เตะกันเวลาสองทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติและอีกหนึ่งคู่ของบุนเดสครับเลเวอร์คูเซ่นพบกับแวร์เดอร์เบรเมนคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติมาดูกันต่อที่เซเรียอาอิตาลีเลยครับซาสซูโอโลพบกับเอซีมิลานคู่นี้เตะกันสองทุ่มครับถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติและอีกหนึ่งคู่ของเซเรียอาครับมันแน่นอนสำหรับคู่นี้อินเตอร์มิลานพบกับกายาลี่ครับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติและปิดท้ายคลิปนี้กันที่ลาลิกาสเปนครับเลอันโซเซดาดพบกับอัลเมเรียครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองนู่นเลยถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติครับทุกคนทุกคนครับดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับและสำหรับคลิปทีเด็ดนะครับผมจะปล่อยตอนห้าโมงเย็นนะกดย้ำอีกครั้งว่ากดสับตะไคร้ไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้และสวัสดีครับ